อ่า สวัสดีครับ ผมนายเป็นตูนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Cookie Run นะครับ Buttercream นะครับ ว่าเล่นยังไงให้ถึง สี่พัน นะครับ เก็บเหรียญยังไงให้ถึง สี่พัน นะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่จะผ่านด่านที่สามนะครับ ก็จะมี bonus time อยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า สิ่งที่เราต้องการก็คือให้เลื่อนนะครับ มาอยู่ที่ประมาณตัว U นะครับ ไปถึงตรงนั้นนะครับ ให้เลื่อนอยู่ที่ตัว U นะครับ กล่องสมบัติที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นขนนกบวกเก้านะครับ แท่งทองบวกเก้านะครับ แล้วก็จอยสติ๊กบวกสี่นะครับ ผมก็จะเริ่มชนแล้วนะครับ จริงต้องชนเร็วกว่านี้นะครับ เนี่ยผมชนช้าไปนะครับ อ่า น่าจะพอดีนะครับ อ่า โอเค แล้วก็มาลุ้นนะครับ ว่าเกมนี้จะถึง สี่พัน หรือเปล่านะครับ จะดูลักษณะนะครับ น่าจะถึงนะครับโอ้ย หล่น อ่า ถึง สี่พัน สักทีนะครับ